แมวเหมียวศรีสุดานอนอยู่หรือมีพัสดุมาแล้ว ครับ มีพัสดุมาส่งครับพัสดุมาส่งถึงหลวงปู่อุกิจ อธิจิตโตพุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางจำนวนหนึ่งกระสอบ ครับเป็นทรายน้องเหมียว เป็นทรายน้องเหมียว ห้าลิตรแปดถุง ถุงละห้าลิตรแปดถุงและขนมแมวเลีย หนึ่งห่อ หนึ่งซองครับ ก็ส่งมาจากคุณโยม ดวงเดือนสอนชัยนะสั่งทางร้านให้ร้านจะส่งมาให้น้องๆเหมียววัดโป่งชัยได้ใช้ ซึ่งคุณโยมดวงเดือนก็ได้ส่งมาให้น้องเหมียวอยู่เป็นประจำก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมดวงเดือนพร้อมครอบครัว พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง สาธุสาธุสาธุ น้องเหมียวมารับกันน้องเหมียวมารับพัสดุ <laughs> มีน้องเหมียว หนุ่มรอดำขาว บุญส่ง สองเหมียวมานั่งรับพัสดุไว้ให้หลวงปู่ เป็นสายน้องเหมียวค่ะ สายน้องเหมียวครับ วันนี้ก็มีฝนตกลงมาชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ <laughs> ก็คงจะพยากรณ์อากาศว่าจะตกมาถึงวันนี้ วันนี้วันที่ สองเนาะ สองสามคงประมาณเนี้ยนะ ครับฝน ตกในช่วงนี้ก็ เย็นสบายดี อากาศทางเหนือก็หนาวแล้วหนาวแล้วก็ บวกกับฝน <laughs> ก็ทำให้อากาศชื้นด้วยเนาะ ชื้นด้วยเย็นด้วย สุขภาพก็จะ <coughs> ไม่ค่อย <coughs> ไม่ค่อยดีกัน เนื่องจากว่าแพ้อากาศการเปลี่ยนแปลงครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขสมปรารถนา ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญสาธุ